ค่ะขอบคุณค่ะบรรยากาศพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณถนนบายพาสนครราชสีมาขอนแก่นขณะนี้นะคะภาพรวมการจราจรคล่องตัวใช้ความเร็วได้ตามปกติค่ะซึ่งคาดว่าในช่วงเย็นของวันนี้จะมีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางเพิ่มมากขึ้นค่ะ สภาพการจราจรถนนมิตรภาพอำเภอเมืองนครราชสีมาที่ถนนบายพาสนครราชสีมาขอนแก่นตลอดช่วงเช้าของวันนี้พบว่าสภาพการจราจรหนาแน่นแต่ใช้ความเร็วปกติซึ่งจากรายงานของแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 ที่จุดกลางดงพบว่ามีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางตั้งแต่เช้าและมีบางส่วนเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่แออัด ซึ่งวันนี้คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนบางส่วนที่ยังทำงานวันสุดท้ายเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกลับภูมิลำเนาในวันหยุดเทศกาลสงกรานต์อย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนั้นก่อนหน้านี้ก็ยังพบว่ามีพี่น้องประชาชนบางส่วนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาไปแล้วห่วงวันหยุดชดเชยวันจักรีที่ผ่านมาภาพรวมการจราจรยังใช้ความเร็วตามปกติแต่มีชะลอตัวจุดที่เป็นทางร่วมหรือทางแยกซึ่งคาดว่าปริมาณรถจะหนาแน่นตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นของวันนี้ ขณะที่จุดบริการประชาชนที่ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชสีมาขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลตรีอัธชัยรักษาสินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติภารกิจจัดตั้งจุดบริการประชาชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 สำหรับให้บริการประชาชนเป็นจุดพักคนและพักรถหรือสอบถามเส้นทางซึ่งมณฑลทหารบกที่ 21 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่มและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาได้ตั้งจุดอำนวยความสะดวกประชาชนได้แวะพักผ่อนคลายความเมื่อยล้าก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเยี่ยมครอบครัวตลอดจนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน และที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจโทถากูล นทีศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 โดยได้ทำพิธีปล่อยขบวนรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนห่วง 7 วันเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนใช้ความระมัดระวังในการเดินทางกลับภูมิลำเนาและเพื่อลดความสูญเสียจากการเกิดอุบัติเหตุทั้งนี้ตำรวจภูธรภาค 3 ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 5,000 นายคอยอำนวยความสะดวกประชาชนและบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุดค่ะ การและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภาพรวมการเดินทางกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีต่อค่ะ